ที่ดินแปลงเล็กใกล้บายพาสโคราชเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้า ตารางวา บ้านหนองหลักร้อย ตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ที่ถมแล้วอยู่บนที่สูง น้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้าน หรือบ้านพักตากอากาศ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเส้นทางกัน เริ่มต้นจากอำเภอปากช่อง มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครราชสีมา โดยใช้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก สิ้นสุดมอเตอร์เวย์ให้ใช้เส้นทางหมายเลข สองเก้าศูนย์ มุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่น ขับไปจนเห็นป้ายบอกระยะทางนครราชสีมา ยี่สิบสี่ กิโลเมตร อำเภอโนนสูง สิบ กิโลเมตร จากนั้นให้ออกทางเบี่ยงซ้ายและเลี้ยวซ้าย จากจุดนี้ไปถึงที่ดินระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร พอเลี้ยวซ้ายประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จะถึงหมู่บ้านด่านคนพบ จะมีทางให้เลี้ยวขวา ให้เลี้ยวไปตามทางคอนกรีต จากนั้นให้ลอดอุโมงค์ทางรถไฟ พอขึ้นจากทางลอดอุโมงค์ให้เลี้ยวซ้ายทันที ขับขึ้นไปตามถนนเรียบทางรถไฟประมาณ ห้าสิบ เมตร ที่ดินจะอยู่ขวามือ บรรยากาศร่มรื่น อยู่บนที่สูง น้ำไม่ท่วมแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าประปาครบ ปลูกบ้านได้ทันที